ว่า ซื้อ นี่คือด่วนนี่คือจะถามเรื่องหวย อ่า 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 อ่า70,000เอาไปนอนกินไป ใช่ โอเคพี่ปิ๊กน่าจะโอนมาคืนนี้ค่ำๆอืมแม่โทรมาลูก เอ้ยไม่ลืมอยู่แล้ว ไม่ลืมอยู่แล้วถ้าบอกว่าให้ซื้ออะถ้าลูกถึงบอกว่าให้พิมพ์มาเวลาจะซื้ออะถ้าไม่พิมพ์มาลืม แล้วลูกอะซื้อ392ตัวละร้อยมาทุกรอบเลยแล้วช่วงหลังลูกไม่ค่อยถูกหวยใช่ไหมลูกก็เลยคิดว่าเขาคงไม่อยากให้ถูกเยอะมั้งรอบนี้เลยซื้อแค่50 บาท ถูกโต๊ด แต่แต่ลูกซื้อแต่ลูกซื้อโต๊ะ300นะ ซื้อโต๊ะ300ใช่ ใช่ เออ ไม่มีมีลูกนี่แหละ ไม่มีก็ลูกไม่ได้บอกใครว่าแม่ซื้อ มีน้าพึ่งอะอยู่ๆก็ซื้อทะเบียนรถลูกก็ถูกโต๊ด อืม อืม แต่แต่ผลิตเนี่ยรู้หมดแล้วแหละ <laughs> มานั่งอยู่ด้วยกันมานั่งอยู่ด้วยกัน โอ้มีคนยิงพี่มีคนยิงพี่มีคนยิงพี่ เปล่าเปล่าเล่นเล่นเกมเมื่อกี้ลูกไลฟ์อยู่ไงแม่ ยังยัง ได้ได้ได้ โอเค อืม อืม ได้ได้
โอ้ย โอ้ย
กำลังกลับไปฮะ มาหาปืน
มันมีที่มีแบบ
เอ้ามีตี้ ไอ้นี่นี่หว่า ตี้แจม
ใครมีลูกสไลด์
ไม่มี
ที่ลงอยู่ไหน
พี่เพิ่งลงมาในศพพี่ไม่มีเหรอ
ขึ้นมา ที่ ลงมา ลงมา แต่ว่า ยิงกับลูกอะไร ดูข้างหลัง
ขอลงที่เดิมได้ไหม
ตัวเดียว
เจ๋
ตัวเดียว หลังหินนั่นนอนอยู่ ไปลงเข้าไปเลย
มีอะไรให้ช้อปปิ้งมั่ง
มีเงินประมาณ3 ล้านเลยตรงนั้น
โอ้โห
อย่าลืมนะไม่ใช่ยังไม่ตายนะตัวที่ตังนี้ ขับรถไปไหนแล้ว
โอ้ โห โอ้
ต้นตัง
แม็กทองโอ้โหมีครบทุกสิ่งอย่าง เอ้า ชนม่าน ไป
วิ่งอยู่ขวา
ตกลงคนหรือบอท ตายแล้วใช่ไหมตายแล้ว เออแวะซื้อของดิ อะไรอนง
ชื่อปอน
เอาเหรอเอาเออใช่ว่ะ <laughs> โคตรเด๋อ เนี่ยเมื่อกี้ฟาร์มตังมาเยอะซื้อใต้เกิดอีกรอบ
ตรงนี้มันมีกล่องอยู่ข้างหน้าเยอะ
เออ ไม่ใช่แบบหมายถึงว่าตรงนั้นสี่ศพอะอย่างรวยอะ
The airdrop is coming.
มีแม็กทองมั้ง
Airdrop has been delivered. Airdrop has been delivered.
เข้า โคตรสุ่มเสี่ยงที่จะ
อืม
ไปคนเดียว
ไม่เป็นไรพี่มีตาเกิดอยู่ ถึงจะใช้ไปแล้วก็ซื้อมาใหม่แล้วเมื่อกี้ กลัวบนเขานี้อะ ทองเขียว ก็อยู่ไหนกันอะทำไมมันเงียบจังวะ
ข้างล่างอะมันโดน บนโลก
อืม เสียงใกล้ๆเลย ที่ไหนวะ
The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
Airdrop incoming.
ฝั่งนี้ไม่มีอะ อยู่ไหนอะอยู่นู่นเหรอเมื่อกี้พี่วิ่งมาจากตรงนั้นเลยนะ
ที่จะเรียนออกต่อ
ไม่เหรอ
Airdrop has been delivered.
ไม่รู้ว่าพี่วิ่งมาจากตรงนั้นอะเมื่อกี้เนี่ยพี่วิ่งขอบวงมาเนี่ย
กล่องเขียวตกกระโดง
วิ่งผ่าน มาทุกที่ละ เนี่ยมาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยพี่วิ่งครบรอบแล้วเนี่ย ทิ้งล็อกคอ ทำเป็นถือสไนมีลูกห้าลูก มันถือสไน มีลูกตั้งห้าลูกนี่ ยิงหมดแม็กยังไม่ตายเลยพี่อะ ไปลงมาเดี๋ยวหัวขาด ใจเอ๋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 
ไม่อยู่ในวงแน่เลย อยู่ขวามือ
ลูกซองอีกแล้ว
ยอด เขายอด
ลูกซองนัดเดียวอีกแล้วเมื่อกี้พี่ส่องไปไม่มีอ่ะ
อยู่บ้าน
Down to the last five teams.
ประเด็นคือมันเล่น skill อะไรเดี๋ยว หาไม่เจอเลยวะ แต่มันยิงรัวๆเลยนะ แต่หามันไม่เจองง
ไปเติมเกม นี่ตีขึ้นมาหาพี่
Airdrop has been delivered.
เกิดขึ้น
สเกล
ไปเกิดใหม่แล้วเกิดขึ้น
ต้องหาปลาวาฬละ
Left.
ทู ทีมละ
Getting close to victory.
ทูทีมแล้วเขาอยู่ไหนกันนะงง
Zone is collapsing.
ไม่กล้าโศกอะ ลูกซองนัดเดียวเนี่ย ในบ้านเหรอ
อืม
ลองไหม อืม
อยู่บ้านบนชั้น ข้างบน
ถ้ากล่องเขียวมีสไนความร้อนก็คือ
อืม
เอ้ยโดน
โดนอยู่ไหน อยู่บนมันอยู่ข้างบน
โดนข้างล่าง
หน้าต่าง
ไม่ฉันจะไม่ตาย <laughs> ฉันจะไม่ตาย
Safe zone is collapsing.
มันบอกกูตายวงเดียว เอา อย่านอนสิ <laughs> นอนยิงเขานอนยิง